สวัสดีครับ วันนี้น้าเปี๊ยก Channel นะครับ มีรีวิวเกี่ยวกับรอกสปินนิ่งนะครับของ Daiwa มาให้ชมกันนะครับ จะมาคลายข้อสงสัยว่า เอ๊ะ สิ่งที่ลูกค้าที่ซื้อรอกกับน้าไปเนี่ยสงสัยว่า อ่า ตัวที่มีปัญหานะครับ ตัวนี้เนี่ยมีปัญหาจริงๆไหม นั่นก็คือว่าตัวนี้ครับ บางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้เขาเรียกว่าสกรูแคปนะครับ สกรูแคปคือตัวที่ล็อกแขนรอกนะครับ ของ Daiwa นะครับ ของ Daiwa แต่ตัวนี้ไม่ใช่ของ Daiwa นะ แต่ของ Daiwa เนี่ยที่เป็นสกรูแคปทุกรุ่นเนี่ยที่ใช้สกรูแคปเนี่ยทุกรุ่นนะครับ จะมีลักษณะเหมือนกัน แต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่ของ Daiwa เดี๋ยวเรามาดูของ Daiwa เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Daiwa อาร์ เอ็กซ์ ครับ Daiwa อาร์ เอ็กซ์ นะครับ Daiwa อาร์ เอ็กซ์ นะครับ Daiwa อาร์ เอ็กซ์ มาดูสกรูแคปกันนะครับ ตัวนี้สกรูแคปนะครับต่อมา นี่นะครับ สกรูแคปของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ สกรูแคปของ Daiwa นะครับ จะเป็นอย่างนี้ หลายๆท่านเนี่ยคิดบอกว่า โอ้ยนะ ซื้อมาเนี่ยมันพังแล้วเนี่ย มันแตก เดี๋ยวนะ ขอโฟกัสนิดนึง นี่ฮะ มันแตกนะ แตกบินเลยอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เดี๋ยวโฟกัสนิดนึงนะครับ มันก็ไม่ค่อยโฟกัส อ่า เนี่ยนะ มันแตกมันบินนะครับ เห็นไหมครับ มันแตกมันบิน นี่นะครับ มันเป็นอย่างเงี้ย มันเฉียงเฉียงขึ้นนะครับ มันแตกมันบินตายแล้วผมขอเปลี่ยนตัวใหม่ได้ไหมนะ เดี๋ยวนะครับ มารอดูกันนะ ตัวนี้เป็นรอกของรุ่นอื่นนะ ยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ของ Daiwa นะ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ เป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าของ Daiwa เนี่ยมันจะเฉียงขึ้นเนี้ย เฉียงขึ้นนะครับ เฉียง อ่า เฉียงขึ้นเห็นไหมฮะ อ่า ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ของรอก Daiwa นะครับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า นี่ของ อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ ของ อาร์ เอ็กซ์ วางไว้ก่อน เรามาดูของ Rev Rod ครับ Rev Rod แอล ที นะครับ สกรูแคปเป็นยังไงนะครับ อ้าว นะครับ ถ้าเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันนะ เหมือนกันเห็นไหมฮะ เหมือนกันนะ ตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ อ่า แต่จริงไหมนะ เหมือนกันเลย อาร์ เอ็กซ์ กับ Rev Rod มาแล้วนะครับ เหมือนกันไหมอ่า คราวนี้มาดูนะครับ พอดีรอกมันขาดไปนะ ของน้าเอามาได้ไม่กี่ตัวเองนะ ช่วงนี้นะ ของ ของ ของมันขาดตลาด อ่ะ มาดู Rev Rod อ่า อ่า สีแดงมั่ง แตกจริงไหมนะ เหมือนที่ว่านะ พามพาม นี่ เหมือนกันเลยครับ นี่ทำไมนะ มันแตกหรือว่ายังไงเฉียงเฉียงอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นั่นแสดงว่า รอกสามตัวสกรูแคปเหมือนกันหมดรอกสามตัวนะครับ ตัวนี้ รอกสามตัวสกรูแคปมีลักษณะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ นี่เฉียงเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมด ดังนั้นตัดปัญหาไปได้เลยว่าสกรูแคป ตัวนี้มันแตกจริงไหมนะครับ แต่ดูดูดูโดยลักษณะของงานเนี่ย มันไม่แตกนะครับ มันเป็นความตั้งใจทำจริงๆนะของบริษัทที่เขาผลิตมานะ อ่ามันเป็นความตั้งใจจริงของบริษัทที่เขาผลิตมาให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะเฉียงเฉียงออกมาอย่างเงี้ยเป็นความตั้งใจของบริษัทที่เขาทำออกมานะครับ ดังนั้นก็ตัดปัญหาไปเลยว่าไม่ได้แตกนะครับ ไม่ได้ชำรุดไม่ได้เสียหาย ดังนั้น ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ของ Daiwa รอกสปิน Daiwa ที่เป็นสกรูแคป หมดปัญหาครับ คือไม่ต้องสงสัยว่า อ่าเสียจริงไหมนะครับ แล้วถ้าไม่เสียทำไมเขาถึงทำมาเป็นอย่างนี้ได้นะครับ ก็ต้องมาไขข้อข้องใจกันอีกว่า อ๋อทำไมถึงทำมาเป็นอย่างนี้ แล้วข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงนะครับ การออกแบบรอกของแต่ละ ยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับ ย่อมมีเหตุผลโดยวิศวกรที่เขาออกแบบมา ส่วนมากรอกที่ Made in Japan เนี่ยวิศวกรญี่ปุ่นเนี่ยที่ออกแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆชิมาโน่ไดว่าเนี่ยเขาเป็น inter brand ระดับโลกแล้วเนี่ยย่อมมีเหตุผลในการออกแบบมานะครับ คิว ซี ค่อนข้างจะมีคุณภาพมากกว่านะครับ แบรนด์ที่มาจาก ประเทศที่ เราก็ทราบดีนะครับว่า เกรดของรอกเนี่ยมีหลายประเทศที่ผลิตออกมาเนี่ยเราไม่อ้างถึงแล้วครับ เรามาพูดของไดว่าก่อน ไดว่าเนี่ยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ดังนั้นวิศวกรญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องยอมรับว่า เขาผลิตของออกมาเนี่ยต้องมีเหตุผลนะครับ ตัวนี้นะครับนานาจะเห็นว่านี่นะเป็นรูเป็นช่อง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 เนี้ย หกเหลี่ยมเนี้ยนะเป็นแกนข้างในหกเหลี่ยมเนี้ย อ่าดังนั้นเนี่ย ตัวนี้เนี่ย อ่ามันก็จะเข้ากับเหลี่ยมตรงนี้พอดีนะฮะ มันจะเข้ากับเหลี่ยมรูนี้พอดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งป้องกันการไหลการเคลื่อนใช่ไหมครับการที่สกรูแคปเนี่ยมันตัวตัวนี้มันจะล็อกการไหลการเคลื่อน ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมกับรอกอื่นเนี่ยมาจากรอกตัวอื่นเนี่ยมันก็กันเลื่อนการไหลได้นะครับ แต่ มันจะมีประเด็นที่จุด จุดพีคอยู่จุดหนึ่งที่ถ้าคิดไม่ถึงเนี่ย นี่คือความละเอียดอ่อนของวิศวกรที่เขาออกแบบมากับสกรูแคปของไดว่านะ มันจะเป็นจุดที่ พอเราเห็นเนี่ยเราต้องอึ้งนะครับในการออกแบบของวิศวกรนะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ อ่า นานาเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้เนี่ย แล้วตรงตรงปลายเนี่ยตรงปลายรอกเนี่ยอ่ามันจะมันโฟกัสให้นะไหมเนาะ อ่าเห็นไหมฮะมันจะตัดอ่ามันจะมีมุมตัด ถ้าเรามองนี้อ่ามันจะมีมุมตัดนะ มุมตัดตัดตัดเฉียงนะตัดเฉียงตัดเฉียงนะ ตัดเฉียงเนี่ยไอตัวนี้อ่ะมันจะเข้ากับเหลี่ยมเฉียงนี่พอดี นี่มันจะเข้ากับเฉียงนี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะเข้ากับเมื่อเราเข้าหมุนเข้าไปปุ๊บเนี่ย หมุนเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไอตัวเนี้ย หมุนเข้าไปตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเข้ากับเหลี่ยมตรงนี้พอดีเหลี่ยมมุมเนี้ยฮะ อันนี้นะเอาตัวนี้อ่ะเข้ากับเหลี่ยมมุมพอดี หมุนเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยอ่ามันจะเข้ากับเหลี่ยมตรงนี้พอดีเห็นไหมฮะ มันจะเข้ากับเหลี่ยมตรงนี้พอดี นี่มันจะเข้ากับเหลี่ยมตรงนี้พอดีเหลี่ยมที่ตัดไว้นะฮะเดี๋ยวนะลองซูมชัดๆหน่อยกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ นี่นะมันจะมีรอยตัดนี้ตัดมุมนะจากจากเหลี่ยมนี้มามันก็จะตัดมุม ไปตัวนี้เนี่ยมันก็จะเข้ามาสวมต่อตรงนี้พอดีเห็นไหมฮะ มันจะเป็นฉากแหลมๆลงมามันจะเป็นเหลี่ยมๆแหลมๆลงมาอย่างนี้ตัวนี้เห็นไหม แหลมลงมาเนี่ยอ่าตัดลงมาแหลมเงี้ยอ่าคราวนี้ลองคิดดูนะ เคยไหมที่หมุนรอกสปินนิ่งในลักษณะที่กูสกรูแคปนี้ไปนะใช้ไปใช้ไปในรอกยี่ห้ออื่นนะ ในรอกยี่ห้ออื่นที่หมุนหมุนไปแล้วสกรูแคปตัวนี้หลุดหายไปแล้วเหลือแต่ตัวรอกเนี้ยตัวรอกอย่างเงี้ยแล้วก็กับแขน ก็คือจบเกมเลยถ้าสกรูแคปนี้หายเนี่ยเหลือแต่ตัวอย่างเงี้ยโบอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้ใช้ไม่ได้ละคือหลุดออกนะดังนั้นเนี่ยความชาญฉลาดของ ของวิศวกรที่ออกแบบรอกอ่าสปินนิ่งให้สกรูแคปออกมาอย่างเงี้ย นะนะเห็นไหมครับ อ่าโอเคเดี๋ยวนะเอาตัวอย่างของ อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ครับ Strike Force นะครับตัวนี้นะอ่ะตัวนี้สกรูแคปเขาออกจากสีขาวนิดนึง อ่านี่น่าจะเห็นชัดหน่อยอ่าโอเคนะนี่นะฮะนี่ตัดอย่างนี้นะฮะนี่ไม่ได้เสียนะครับโอเค อ่ะย้ายตัวนี้ออกพอดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เอาตัวนี้ นี่นะครับก็จะเข้าใน ในรูนี้นะครับจะเข้าไปอย่างนี้ แล้วเนี่ยเวลาเราหมุนเข้าไปตัวนี้มันจะตัดเห็นไหม เนี่ยมันจะตัดเหลี่ยมเนี่ยนะตัดเหลี่ยมเข้าไป แล้วก็เอาตัวเนี้ยหมุนเข้าไปปุ๊บสมมุติว่าหมุนเข้าไปแล้วนะ นี่ฮะ มันก็จะไปเข้ากับเหลี่ยมนี้พอดีเห็นไหม เข้ากับเหลี่ยมเนี้ย อ่าเข้ากับเหลี่ยมตัวนี้ หมุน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 เข้าไปหมุนเข้าไปแต่ตัวนี้นะมันอยู่ฟรีข้างนอกมันจะไม่นี่นะแต่ถ้ามันอยู่ในในในตัวรอกแล้วมันจะมีแกนล็อกอยู่อีกทีหนึ่งนะมันก็จะไม่หมุนหมุนไปหมุนไปหมุนไปพวกเนี้ยตัวเนี้ย เข้าไปตึงปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ย อ่ามันก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ ลักษณะที่อยู่อย่างเงี้ย แล้วตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรูนะครับรูตัวเนี้ย เป็นแกนนะรูตัวเนี้ย จะใส่เข้าลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนว่าตัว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 รูแกนแกนแกนขับเนี่ยรูเฟืองแกนขับเนี่ยมันก็จะบีบรัดไอตัว ตัวปลอกนี้ไว้ บีบรัดตัวปลอกนี้ไว้นะครับตัวแกนล็อก sleeve เอกโทษทีแกนล็อกสกรูแคปเนี่ยตัวนี้เป็น เรียกว่าเป็นเป็นเป็นบูทล็อกแล้วกันนะล็อกสกรูแคปไว้เนี่ยตัวนี้เมื่อเวลาเราหมุนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวนะอ่าหมุนเข้ามาหมุนเข้ามา หมุนเข้ามาเนี่ยสังเกตนะหมุนเข้ามาหมุนเข้ามาเรื่อยๆหมุนเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย ใครที่คิดออกในลักษณะของอ่าเขาเรียกว่าพุกอ่ะอ่าลักษณะของพุกที่เรายิงยิงเพดานพุกยึดตะปูยึดยึดอะไรก็แล้วแต่เป็นพุกพุกพลาสติกอ่ะ คือไอ้ตัวนี้เวลาเราหมุนเข้ามาเยอะๆไอ้ตัวเนี้ยเดือยแหลมๆเนี่ยมันก็จะมาชนกับตัวตัวแกนขานี่ใช่ไหมครับแกนขาเนี่ยพอมันหมุนเข้าไปดันดันเข้าไปมากๆเนี่ย อ่ะหมุนเข้าไปเยอะๆเนี่ยเห็นไหมครับหมุนเข้าไปเยอะๆเนี่ยเห็นไหม หมุนเข้าไปเยอะๆเนี่ยอ่ามันจะเพเยอขึ้น กล้องน้ำไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะนี่นะฮะมันจะเพเยอขึ้นเห็นไหมฮะมันจะเพเยอขึ้น พอมันเพเยอขึ้นพอมันเงยขึ้นตัวเนี้ย มันก็จะไปดันกับแกนตรงเนี้ย มันก็จะไปดันกับแกนข้างในตรงนี้ แกนแกนเฟืองขับตัวนี้นะครับมันก็จะไปดันกับแกนตรงนี้นะไอตัวที่ เนี่ยฮะที่มันเงยมันมันเงยขึ้นมาเนี่ยหรือว่ามัน อ่ามันดันขึ้นมาอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันก็จะไปดันกับนี้เหมือนกับว่ายิงพุกเข้าไปครับยิ่งยิ่งหมุนเข้าไปไอ้ตัวนี้ก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมาสูงมันก็จะมาล็อกไว้กับแกนเฟืองขับตัวนี้ด้านใน ก็มีประโยชน์คือว่า เวลาเราใช้ไปเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะไม่คลายหลุดออกนะครับเพราะว่ามันมีตัวพลาสติกตัวนี้บูทตัวนี้ดันไว้เหมือนพุกทำหน้าที่เหมือนพุกยึดนะครับไม่ให้แกนสกรูแคปเนี่ยหลุนหมุนออกหลุดออกทั่วทีนะหลุดออก ดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้แขนของ Daiwa เนี่ยแน่นแล้วโอกาสที่สกรูแคปตัวนี้จะหลุดออกเหมือนรอกตัวอื่นๆที่ยี่ห้ออื่นเนี่ยที่เขาไม่ได้ทำลักษณะนี้หลุดออกง่ายนะครับใครที่เคยเล่นรอกสปินนิ่งมีปัญหาอยู่แล้วคือต้องคอยมาหมุน นะครับต้องคอยมาหมุนหมุนย้ำตลอดว่ามันแน่นไหมไม่งั้นเกิดหมุนหมุนหมุนไปนะสกรูแคปตัวนี้หลุดออกเนี่ยก็คือเกมนะครับทำงานไม่ได้ละนะนะสกรูแคปตัวนี้ถ้าบางทีหมุนหมุนไปตัวนี้หลุดออกเกมเลยครับทำงานไม่ได้ละหมุนก็ไม่สะดวกแล้วนะแต่ตัวนี้ Daiwa เขาทำมาเนี่ย นะเขาทำมาเป็นเดือยออกแหลมๆเนี้ยเวลาไปชนกับแกนเนี่ยหมุนเข้าข้างในน่ะ เวลาไปชนกับแกนตัวนี้นะครับมันก็จะ กับตัวตัดอ่าตัวที เนี่ยกับเหลี่ยมตัดตัวเนี้ยมันก็จะเผยอขึ้นมานะเงยขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นเหมือนพุกนี่เองนะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลนะที่เขาออกแบบมาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันจะพอมันชนกันปุ๊บเนี่ยไอตัวพลาสติกสีขาวๆเนี่ยมันจะ มันจะมันจะเงยมันจะเงยขึ้นมาหรือว่ามันจะเผยอขึ้นมานะครับ ยกตัวขึ้นมานะนี่ฮะเห็นไหมมันจะยกขึ้นมาแล้วเนี่ยยกขึ้นมาเห็นไหม อ่ายิ่งหมุนเข้าไปแน่นๆก็จะยกขึ้นเยอะกว่านี้นะ นี่ฮะเห็นไหม ยกขึ้นเยอะเลยนะเห็นชัดเลยนะครับตัวเนี้ย นี่ฮะ มันจะยกขึ้นชัดเลย มันไม่ มันไม่โฟกัสนะฮะกดติดตามน้าเปี๊ยกด้วยแล้วกันครับจะได้มีเงินซื้อกล้องดีๆมานะฮะอันนี้กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสมัครเล่นแล้วกดติดตามโอเคนะเนี่ยมันจะเงยขึ้นมานะมันจะเหมือนพุกยึดครับไม่หลุดนะดังนั้นเนี่ยก็หมดข้อสงสัยแล้วนะครับว่ามันแตกจริงไหม ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่วิศวกรที่เขาออกแบบรอกมาเนี่ย นะเขาใส่ใจนะในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งบางทีเราไม่เข้าใจว่า ทำไมมันเสียหรือว่ามันแตกนะฮะหมดปัญหานะครับไม่ไม่ไม่มีเคลมนะฮะสอบถามนะมาว่ารอกเสียนะบางคนใส่ใจมากเลยนะครับเข้าไปดูถึงข้างในสกรูแคปนะแล้วก็บอกว่านะเปลี่ยนได้ไหมเพราะว่าไอ้ตัวล็อกสกรูแคปตัวเนี้ยมันแตกนะความจริงไม่ได้แตกนะฮะอ่าอันนี้เขาทำมาเป็นสีดำนะ ไม่ได้แตกนะ โอเคนะฮะหมดปัญหานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ของช่องของน้าเปียกด้วยนะน้าเปียก Channel นะครับก็มีเวลานะก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับก็มีหลายอย่างอยู่แต่ว่านะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่งานยุ่งมากๆยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะในช่องนะครับมือใหม่หัดทำนะครับแต่ก็จะพยายามเอาเนื้อเนื้อมาให้ดูกันนะครับข้อสงสัยที่ไม่ค่อยมีใครมารีวิวให้ให้ดู เล็กๆน้อยๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับนะน้าเปียก Channel ครับวันนี้หมดข้อสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมสกรูแคปของ Daiwa ถึงต้องทำมาอย่างนี้นะครับสวัสดีครับ